มึงได้กินอันนี้เตะแกงหน่อไม้ <laughs> คือพอมึงเตะ บ่เผ็ดเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเดือนสิพาทุกคนมาดูวิธีแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แบบบ้านๆ เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศบ้านสาวเดือน <laughs> หม้อหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีค่ะ บวบ เครือบักแข้ง นี่ค่ะ ใบแมงลัก ชะอม ใส่ต้นหอมด้วย ขาดไม่ได้เลยนี่ ใบยะนางค่ะ สดๆ เลย
ทำไงวะ
สิมาแกงอันนี้ เดี๋ยวได้ให้กับข้าวหน้าบ้าน <laughs> หลังบ้านมีหลังคา <laughs> ไม่ เอาไปเป็นสื่อ
เขาร่างคน เขาร่างพูน
มึงได้กินอันนี้ติ แกงหน่อไม้ <laughs> คือพองติ กินอยู่บ่ กินเป็นอยู่บ่
กินเป็นคือหยัง
โอ้ ทา ทา ไม่มาบอก สุกแล้ว บ่เผ็ดเด้อล่ะ มันเป็นหิวอันนี้บ่ ผักหลายๆ ผักอีตู่หลายๆ
ภาษาน้ำแดงว่าผูไป
หอมคัก หอมแน่ หอม ผักกะแยง โอ้ ผักกะแยงบ่มีใส่ว่ะ
มันก็ต้องอยากหากิน